ที่เสียสิยังอยู่ในมือข้า
ไม่ไปก็ได้
อาจารย์
ดาบข้ามังกรอาจหายไปแล้ว ลองคนตาบอดส่งข่าว
ให้แม่จับมือไหมคะ อ๋อแม่คะน้องจับมือหน่อยค่ะ
ยังมีลูกบุญธรรม
ไม่ได้เอาทิชชู่มา
จับ
ไม่เอาอยากจับมือพี่ตู
อ่ะเบรกให้จับค่ะ ได้ค่ะลูก อ่ะจับมือได้ค่ะ จับมือกัน เอา ได้ได้ จับมือแม่อีกคนไหมคะ
ข้อแรกให้ส่งชิงซูไปหูตึง จากนั้นข้าจะให้สำนักสอบสวนเสียสิ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ พี่หญิงทำไม่เจ็บ
แต่หูตึงจะไม่ช่วยเขาโจจือรั่วจะขอไปเป็นคนของส่งชิงซู ถึงตอนนั้นพวกเขาก็จะฆ่ากันเอง
ไม่ชี้บัง
อ๋อขอโทษค่ะตึ้ง
เรื่องนี้ข้าจะถามเสียสิเอง
หญิงสัญญาแล้วว่าวิ่งทำให้น้องไม่เจ็บค่ะ
เรื่องนี้จะช้าไม่ได้
รู้ จริง ส่งชิงซูเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ถ้าให้เขาไปเขาบูตึง ครั้งนี้ก็จะลงมือ
ถึงได้เข้าใจผิดเจ้าสำนักจะฆ่าอาเจกได้ยังไงเข้าใจผิดแน่นอน
ข้าไม่เชื่อ ข้าเห็นคนเดียว แต่ความจริงแล้ว เราสี่คนเห็นพร้อมกัน ข้าไม่เชื่อ อูจี้จะทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ นอกจากเราจะสืบฆาตกรตัวจริงออกมาได้ อูจี้เชื่อได้ ปีศาจหญิงองโต วีรบุรุษผ่านด่านสามกาลไม่ยาก ที่ซูพูดถูก อูจี้นิสัยซื่อตรงหากไม่ทันระวัง ถูกนำมาหลอกเขา
จี้โง่มาก สร้างความเสียใจให้พวกเรา
การแก้แค้นให้น้องเจ็ดคงจะไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ประจันหน้าเราต้านไม่ได้
พี่หญิงเช็คอีกรอบหนึ่งตรงนี้น้องไม่เจ็บใช่ไหมคะพี่หญิงบีบแรงเลยนะคะ ไม่เจ็บเนาะอันนี้
ร่วมกับยิงซูทั้งพวกไม่ก็เจ็ดคนพอดี
ดีใจที่น้องหายแล้วค่ะลูก จับมือแม่อีกไหม ไม่จับแล้วแม่ แม่แม่ไม่แม่ แม่